อยู่กับ Civic fd หนึ่งจุดแปด มาดูอีกหนึ่งเรื่องเล็กๆ ที่ส่งผลเสียหายได้ร้ายแรงเลยขั้วแบตเรานะ มีขั้วบวกกับขั้วลบขั้วบวกจะมีฝาครอบแบตเตอรี่สีแดงๆเนี่ยครอบขั้วบวกไว้นะครับอย่างที่เรารู้กันถ้าขั้วบวกกับขั้วลบมันมาโดนกัน มันก็จะเกิดการ spark ก็จะส่งผลให้ระบบไฟรถยนต์เราเสียหายได้นะครับถ้าโชคดีก็แค่ฟิวส์ขาดนะ แต่ถ้าโชคร้ายก็อาจกล่องพังได้นะครับ ดังนั้นต้องระวังไว้เลยนะ โดยเฉพาะไม้ค้ำฝากระโปรงรถเนี่ยมีโอกาสที่เหล็กกับเหล็กจะมาโดนกันได้นะครับ เจ็บกันมาเยอะแล้วนะครับ จุดนี้อ่าระวังกันไว้นะ ทีนี้มาดูวิธีเปลี่ยนฝาครอบแบตกันถอดแบตขั้วลบออกก่อนก็ได้นะเพื่อความชัวร์หรือไม่ถอดก็ได้นะครับอันนี้แงะเงี่ยงล็อกมันแบบนี้นะครับ เนี่ยแงะออกแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงออกแบบนี้นะครับ อ่ะหลุดแล้วเนี่ยสภาพเย็นเลย จัดของใหม่มา อันนี้แท้ศูนย์นะ part number นี้ ราคาประมาณ หกสิบ บาทนะครับ แกะออกมามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยล็อกสายไฟไว้แบบนี้ เนี่ยแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นร่องใส่ขั้วไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยแยงใส่เข้าไปแบบนี้ นี่ครับ แบบนี้ กดล็อกป้าบปิด เรียบร้อย เห็นไหม สวยงาม นะไปจัดกันได้นะครับ ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวละนะ เรียบร้อย อีกหนึ่งจุดเล็กๆที่สำคัญเราเปลี่ยนกันเองได้นะ ราคาไม่แพง รถเราก็จะดูใหม่ขึ้น ส่วนของ สองจุดศูนย์ จะแพงกว่า หนึ่งจุดแปด หน่อยนะ สามารถใช้ของ ซี อาร์ วี ได้นะครับ แต่ส่วนรถใครที่พลาดไม้ค้ำไปโดนขั้วบวกนะ ให้มาเช็คกล่องฟิวส์หน้ารถตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น main fuse นะ ตัวนี้นี่แหละที่จะขาดถอดน็อตสองตัว ถอดออกมาเช็ค ถ้าขาดก็เปลี่ยนได้เลย ไปจัดกันกับฝาครอบแบตเตอรี่ขั้วบวก